สวัสดีครับผม CAPTAIN ROME ครับนะครับ อาจารย์เบิ้มท่าแพนะครับ ก็ไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ทำคลิปมาคุยกันเลยนะครับ ก็ เอาสาระเอาปรัชญาเอาปัญญานะครับ สไตล์ผมเอามาพูดคุยกันนะครับ สังคมปัจจุบันนี้ความวุ่นวายมีเยอะมากนะครับ ความหลงเชื่อนะครับ ความเชื่อถือ หรืออาจจะเรียกว่าความงมงายนะครับ ในการเชื่อน้ำลายของคนอื่น นะครับ เชื่อวาจาวาทศิลป์เกิดขึ้นเยอะ ครับ ปัญหาต้องใช้ปัญญานะครับ ใช้ข้อคิดการต่อรองนะครับ ของความถูกต้อง กับความที่จะเกิดเป็นข้อผิดพลาดที่เป็นผลเสียขึ้นนะครับ ผมเองก็เคยนะครับ พบเจอมาหลายประเด็น นั้นเรื่องการที่ว่าการพึ่งพาได้การเงินขอยืมเงิน นะครับ พอเราไปทวงปุ๊บเล่นแง่กับเราทางข้อกฎหมายนะครับ จะไปแจ้งความ นะครับ กล่าวหาเราในรูปแบบว่าปล่อยเงินกู้ นะครับ ซึ่งความจริงใครก็รู้คนก็เห็นว่าคือการขอยืม แต่ว่าเขาเล่นเล่นะครับเขาเรียกว่างูเห่างูเห่าดีๆนี่เองนะครับ ทวงไปก็จะเกิดข้อปัญหาเรื่องข้อคดีความหลายเรื่องหลายราวนะครับ เพราะผมเองเคยต้องโทษด้วยนะครับ เคยเป็นอดีตมาก่อนนะครับ ต้องไปสู้ที่ศาลซึ่งจะต้องเสียเงินเสียทองนะครับ เสียเวลามากกว่า การที่จะไปทวงเงินคืนมานะครับอันนี้เหตุเกิดที่ นะครับบ้านผมเอื้ออาทรนะครับ บางเทียนหนึ่งครับ มากราบมาขอร้องยืมเงินไปนะครับ เป็นหมื่นกัน ก็เก็บได้บางส่วนนะครับ สุดท้ายก็ตัดญาติขาดโยงกันไป นี้ปัญหานะครับ ก็มาเรื่องเพื่อน มันไม่ใช่เพื่อนครับ มันเปื้อนครับ เพราะว่าเราความสามารถผมเป็นด้านพูด ด้านคุย ด้านสนทนานะครับ ช่วงหาเสียงสส ช่วยไปนะครับ เขาได้กระแสจากพรรคสีส้ม ได้กระแสจาก ฟีเวอร์นะครับ ที่ นะครับกำลังยุยงคนอยู่นะครับ แล้วก็พื้นที่ผมเป็นคนพื้นที่ช่วยจนได้เป็นสส สุดท้ายก็ไปเป็นงูเห่าของ สีส้มไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ นะ กำลังปั้นน้องขึ้นมาเป็นสกอยู่ ก็หลอกใช้ผม นะครับ ก็มันก็เจ็บดีนะครับ แต่ก็ได้ความรู้ คนเราเขาไม่เกิดข้อผิดพลาดก็จะไม่เห็น สิ่งที่จะเกิดประโยชน์เราทางด้านปัญญานะครับ ทางด้านความคิดทางด้านข้อต่อรองนะครับ และเป็นปรัชญาของชีวิตอย่างหนึ่ง ที่ได้รู้จักนิสัยคนสันดานคน จากอดีตนะครับ ผมคบหาอยู่หลายคนนะครับ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งก็ตอนนี้ออกจาก early นะครับ เป็นอดีตนะครับ ก็ เกี่ยวกับ เรือนจำ นะ ก็ทำหนังสือทำอะไรหลอกใช้เหมือนกัน แต่ก็จบกันไป ก็มีมากมายอันนี้ก็ นะครับคบหาคนที่เป็นมิตรจริงๆดีกว่านะครับ สังคมปัจจุบันนี้ครับ เงินทองเนี่ย นะครับเราได้มาเดี๋ยวเราก็ต้องไปใช้ไปกินก็หมดนะครับ เอาไปซื้อของกินดีๆก็ต้องห้องส้วมถ่ายออกมาซื้อเสื้อผ้าดีนะครับ ก็ต้องผุพัง นะครับ ความเป็นจริงดีกว่ามีความสุขกว่านะครับหลายคนนะครับ ได้เงินได้ทองมาพอเจอข้อกฎหมายมานะครับ โฮมซิกกัน นะครับ จากบ้านนะโดนคดีความนะครับ แล้วก็ เงินก็เดี๋ยวนี้ข้อกฎหมายระบบราชการหรือระบบอะไรหลายอย่างเนี่ยเขาตรวจสอบเขายึดคืนหมด นะครับบางคนนะครับไปทำผิดกฎหมาย อวดเก่งอวดอ้างออกโชว์เสี้ยน show off โชว์อะไรหลายอย่างนะครับสุดท้ายเป็นไงครับ อย่าเขายึดคืนหมดหาเงินให้หลวง นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับสงครามน้ำลายสงคราม โลกศาสตร์สงครามประสาทนะทางความคิดมีเยอะหลอกใช้กันก็เยอะนะครับ บางครั้งเอาความถูกต้องกว่าเอาเหตุเอาผลดีกว่าเรา เป็นประเทศที่ ไงประชาธิปไตยสูงสุดนะครับไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนเหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังมีปัญหาอยู่ นะครับเชื่ออะไรเชื่อได้แต่อย่าหลงงมงายนะครับในเรื่องราวเรื่อง เล่นลับนะครับ หรือการ อุปโลกนะครับโชว์ออฟนะครับในโลกของ โซเชียลนะครับที่มีการสร้างภาพสร้างโพยกันพอไม่ได้ผมไม่อยู่ร่วมกันปุ๊บวงแตกนะครับกัดกันเลยนะครับหันหลังมาจากเป็นมิตรกลายเป็นศัตรูกัน ก็ครับมาคุยกันนะครับ ไม่ได้คุยกันนานละเดี๋ยวหาเรื่องหาราว นะครับ หาสาระนะครับไม่ไปหาเรื่องแบบไปทะเลาะเบาะแว้งใครนะครับเอามาพูดสไตล์ผม นะครับเป็นปรัชญาความคิด ฟังแล้วสนุกฟังแล้วได้ประโยชน์ นะครับสไตล์ผมบอกแล้วปากหมาแต่หมาที่เฝ้าบ้านนะครับหมาที่ ดูแลนะครับบ้านไม่หมาที่ไป หมาวัดรุมเห่ารุมกัดคนอื่นเขานะครับ ก็คบเพื่อนนะครับคบคนสนิท ช่วงนี้เวลานี้พศนี้ยุคนี้ ต้องสกรีนนี่ดีๆก่อนนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนเกี่ยวกับคนเหล่านี้นะครับเพราะความจริงใจสมัยนี้มันน้อยกว่ามายาภาพลวงตา นะครับก็มาคุยกันก่อนนะครับ นิดๆหน่อยอย่าหาสาระมาคุยกันสวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับ